เก่งจังเลยเด็ก
เออหัวหัวหัวเอาบอกหัวบอกหัว
ริเริ่มกันอยู่เนี่ย เราพบแล้วว่าปัญหา ของทางเหนือของไทยตอนเนี้ย การดูดฝั่งนี้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นการเปิดเปิดผิวหน้าของไอ้ของไอ้ฝุ่นที่มันอัดอยู่ในรู
ที่มันเกาะอยู่
อ่าก็ก็ดูดออกมันก็จะใช้ได้หลายปีอยู่ครับว่า ถ้าต่ำกว่าห้าสิบถือว่าไม่เป็นไร อ่าคนไทยอดทนอ่า
คนไทยแข็งแรง
ลองกินตอนที่เคยได้ยินข่าวที่กรุงเทพเขาเดือดร้อนกันไหม
ไปเนี่ย ปกติร่างกายเรามีขนจมูก มีอะไรป้องกันอยู่ แล้วมีขี้มูกที่มันช่วยกรองพวกเนี้ย อันนี้มันกรองไม่อยู่ ธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว
ที่ออกข่าวไม่จริง ที่ออกข่าว